แจกสูตรเห่าดงรสจัดจ้าน ตวงสูตรโปร วันนี้ล้วงเคล็ดลับจากฝีมือเชฟระดับมิชลิน ความร้อนแบบไฟลุก โอ้ย คือดีค่ะ ตวงสูตรโปรก็มาที่เชฟจิ๊บอีกแล้วค่ะ ที่ร้านแก่นกรุงค่ะ ร้านอาหารอีสานที่เพิ่งได้มิชลิน สูตรหัวใจพิเศษของเมนูนี้คือน้ำยำค่ะ เพราะฉะนั้นดูไว้ดีๆ
ค่ะ เราก็ใส่น้ำพริกตาแดงลงไปก่อนนะคะ
ถ้าไม่ต้องการให้น้ำพริกตาแดงเผ็ดมากก็ใส่พริกขี้หนูให้น้อย
พริก น้อยลงใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็สีเราก็ใช้จากไอตัวพริกชี้ฟ้าแห้ง
ใช่ค่ะเอามาละลายนิดนึงแล้วก็ปรุงรสเพิ่มค่ะตัวนี้เป็นน้ำซุปนะคะ
ใส่น้ำซุป
ปกติเขาจะคั่วใส่น้ำมันไม่ใส่น้ำมันก็ได้ตัวน้ำพริกตาแดงแต่ว่าเราใส่น้ำมันไปนิดนึงเพื่อให้
อื ม
ตัวพริกเองความหอมดึงความหอมออกมาใช่ค่ะ
มันจะขึ้นมาก
แล้วก็ดึงน้ำมันจากหอมกระเทียมอะไรเงี้ยออกมานิดหนึ่งได้ง่ายกว่าอ่ะพอเขาละลายปุ๊บเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งน้ำตาลทรายค่ะนิดเดียวพอ
ปลา
เหมือนตัดรสชาติน้ำมะนาวค่ะ
ตะกี้น้ำปลาหนึ่งช้อน
ค่ะ น้ำมะนาวก็
น้ำมะนาว
ประมาณประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกันแล้วเราก็คน ละลายให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้เป็นน้ำยำ
น้ำยำ
ค่ะแล้วเราก็ไปเตรียมหมูแล้วก็เครื่องอื่นๆหมูตัวนี้จะหมักกับกระเทียมแล้วก็ รากผักชีใส่ซีอิ๊วนิดๆค่ะ
อื
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วนิดๆแล้วก็ใส่ก่อนที่ตอนหมักเนี่ยใส่น้ำมันลงไปหน่อย
ม
หมักๆให้เขานุ่มๆเข้ากันซึ่งแต่เราใช้คอหมูเนี่ยมันมีความนุ่มอยู่แล้วใช่มันอยู่แล้วแล้วไปย่างถ่านพอย่างถ่านมันมีความหอมขึ้นถูกค่ะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหั่น
มันอยู่แล้วค่ะ มันก็จะหอม เราไปเตรียมล้างผักกันค่ะ ที่ร้านแก่นกรุงล้างผักด้วยน้ำยาคิงสเตล่าเวกก้าสามปั๊มต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ แช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาที หลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำเปล่า แค่นี้ก็ได้ผักที่ปลอดสารปนเปื้อน และพยาธิบนหลังใบผักล้างได้ทำความสะอาดได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ใส่หมูลงไปนะคะ
หอมแดงซอย สามสี่หัว
หอมแดงซอยค่ะคนให้เข้ากันก่อน แล้วก็ ทางร้านเราใส่เป็นตัวกะเพรานะคะ
ใบกะเพรา
ใบกะเพราแดงใบยี่หร่าตัวนี้เป็นยี่หร่า
อันนี้อ่ะเขาเรียกกะเพราควายไหม
กะเพราควายใช่
ไอ้ยี่หร่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
จริงๆแบบพวกอาหารป่าโดยปกติเขาก็ใช้ไอ้กะเพราควายนะ
ใช่ค่ะใช้ดับดับคาวค่ะ
ดับข้าวดับกลิ่นสาบ
กลิ่นสาบ นี่เลยเมนูง่ายๆ
เห่าดงห้องห้อง
เห่าดงค่ะ
อุ้ย
ตักเสิร์ฟนะคะ
มาแล้วค่ะ เมนูเห่าดง ต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูที่เรียกว่ามันแสดงถึงความเผ็ดความร้อนแบบไฟลุกและความแซ่บแบบจัดจ้าน อืม มันมีความนุ่มความกลมกล่อมของตัวคอหมูย่าง มีความหอมจากการเอาไปย่างเตาถ่าน หอมสมุนไพรต่างๆ ใบกะเพราที่แบบรสร้อนแรง มีทั้งกะเพราควายหรือว่าใบยี่หร่า ความหอมของพริกแห้ง แล้วก็ของเครื่องต่างๆที่ทำเจ้าน้ำพริกตาแดงเนี่ยค่ะ อารมณ์เหมือนแบบ เป็นกึ่งๆแบบอาหารป่า รสชาติก็ทั้งเปรี้ยว ทั้งเค็ม ทั้งเผ็ด แซ่บจัดจ้านมากค่ะ ข้าวหาง แก้เผ็ดกันไปเลย อืม นุ่ม อร่อยมาก กินกับ ผักขยง เรากินเผ็ดๆแหนมด้วยผักแบบนี้ โอ้ย คือดีค่ะ